สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูดีจะลองมาทำสูตรกาแฟให้พี่โพนะคะ พี่โพชอบกินโมก้ามากเนาะกาแฟโมก้า ระหว่างนี้พี่โพก็กินอาหารคาวกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ หนูดีก็ขอเสนอตัวเองในการลองทำให้พี่โพโอเคไหมกับสูตรนี้ โอเคค่ะ เนาะอันนี้ก็หนูดีเอาเป็นกาแฟชงนะคะ กาแฟก็เป็นของ Good Souls Kitchen แหละเขาจะเป็นกาแฟออร์แกนิกปลูกในไทย แล้วดีก็เอาผงอะค่ะมีการเอาตัดเอาผงในซองเนี้ย มันเป็นของ Four Sigmatic เนาะก็จะเป็น ยู เอส ดี เอ Organic เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นผงมอคก้านะคะ เป็นผงกาแฟกับผงโกโก้เนาะแล้วก็มี chaga mushroom นะคะ ก็คือเหมือนเป็นเหมือนเป็นเนี่ยมันจะมีผงผงอยู่ เหมือนเป็นเห็ดที่มันช่วยในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ นั่นแหละ เห็นมีหลาย ๆ คนเป็นแฟนของ Four Sigmatic รู้สึกยังไม่เข้าไทยเนาะ แต่ใดๆก็ตามผงเห็ดอะไรก็โอเคทั้งนั้นเลย แล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากัน ตลกมากนี่เป็นนี่เป็นช้อนที่เอาไว้ทำกาแฟที่ดีได้มาจากญี่ปุ่น หลายปีแล้วเกือบสิบปี ย้ายบ้านยังไงก็ไม่หายนะคะ ตลกมาก ก็จะคนให้เข้ากันแบบนี้เนาะ พอคนให้เข้ากันเสร็จ กาแฟมันจะเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึง ของพี่โพจะกินเป็นกาแฟเย็นนะคะ ส่วนของหนูเดียกินเป็นกาแฟร้อนในที่ดริปแบบนี้ เพราะว่าบางทีรู้สึกว่าเออกินกาแฟร้อนตอนเช้าๆมันก็สดชื่นดีเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะก็ใช้การดริป อันนี้ก็เป็นของร้าน Good Souls เหมือนกันหนูดีก็จะดิบดริปไว้แล้วก็แช่มันไว้ในในแก้วนิดนึงนะคะอ่ะโอเค แล้วก็อันนั้นมีโกโก้ผสมแล้วดีจะขอเอาโกโก้มาผสมอีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นนมพืชนะคะ almond walnut hazelnut เขาทำมาเป็นรสช็อกโกแลต cookies and cream ก็แทนที่จะใส่เป็นนมจืดดีจะใส่เป็นเจ้าตัวนี้แทน เดี๋ยวขอปรึ๊บไปใส่น้ำแข็งในนี้นิดนึงนะคะ อ่าน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วดีก็เลยถือโอกาสไปเอาหลอดมาด้วยเลยเนาะ อันนี้เป็นหลอดแก้วนะคะ ของคนไทยทำค่ะของร้าน Glass Story ซึ่งถ้าวันที่อยู่บ้านเนี่ยสามารถใช้หลอดแก้วแบบนี้ได้เลยนะจะปลอดภัยมากๆก็สวยด้วยเนาะแต่ดีจะไม่ค่อยพกออกไปนอกบ้านนะคะ มาดูซิว่าเราได้น้ำแข็งแล้ว หนูดีจะขอใส่เจ้านมนี้เลย แล้วเดี๋ยวความหวานดีจะใช้คาราเมลนะคะ เป็นวีแกนคาราเมล นี่อ่ะมาส่วนคนชิมนะคะ รออยู่ตรงนี้แล้ว พร้อมชิมไหมคะ โอ้ดูนมเขาสิ โอ้ยเหมือนนมช็อกโกแลตโรงเรียนเลยจ้ะแล้วก็หก หกครับหกครับ <laughs> ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเช็ด นี่ เทให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ไม่จบไม่จบนี่โอ้ยหนูดิกะมาพอดีเลยนะเนี่ยอุ้ยหกหกเต็มเลยอ่ะเช็ดแป๊บนะคะ พักเช็ดแป๊บหนึ่งอ่าและหลังจากเราเช็ดแล้วนะคะอ่าใส่จานรองแก้วนิดนึงนะคะอ่าโอเค มาแล้วได้อย่างนี้มาแล้วเนี่ยหนูดีจะขอใส่สิ่งนี้ค่ะ มาทุกครั้ง Ceylon Cinnamon นะคะ ก็ cinnamon ถ้าให้ดีสุดย้ำอีกครั้งซื้อแบบออร์แกนิกก็ดีมันปนเปื้อนง่ายมาก เราก็จะเอามาใส่ปุ๊บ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 เข้าไป แล้วมันจะไม่จบเท่านี้ เพราะว่านี่เดียไม่ได้ปรุงหวานเลยนะคะ เนาะก็ เราจะขอใส่ตัวนี้ค่ะแทมแทม วีแกนคาราเมล เออและให้ดูขอให้ดูความชอบของหนูดี จะหมดอยู่แล้วทุกคน มันจะหมดแล้วนะคะ แต่ก็อันนี้เราช่วยกินหลายคนนะคะ มีน้องแก้วก็ช่วยกินด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัก คือคาราเมลปกติเขาจะใส่แบบบางทีก็จะใส่ เนยด้วยเนาะดีก็ไม่กินเนยละ อันนี้เขาเป็นเจ้าที่ชื่อเขาชื่อ Real Dates นะคะ คือเขาจะ dates ก็คืออินทผลัมเนาะเขาจะเอาอินทผลัมมาทำสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ เราก็จง เราต้องอ้วนอย่างมีความรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมโลกนะคะ ก็คือเราอยากกินคาราเมลเราก็กินคาราเมลจากพืชค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับนมของสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ มันเรื่องอุตสาหกรรมปศุสัตว์มันไม่ได้แค่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว แต่มันยังเนาะมันมันมันมีเรื่องของชีวิตสัตว์มีอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ โอเคเลย และนี่ก็คือ Coffee Mocha CHAGA Mushroom Caramel Cinnamon หลายสิ่งมาก แล้วก็กินคู่กับเจ้านี่นะคะ อันนี้คิดว่าเพื่อนๆคงได้ดูคลิปไปแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปหาดูได้นะคะหนูดีอัปโหลดไว้ให้แล้วในช่อง YouTube Noodee Brainworks นะคะ ก็เป็น overnight oats ค่ะ เป็นนมช็อกโกแลตเจ้านมตัวนี้แหละเออตลกดี นมตัวนี้นะคะกับ Nucess Pea Protein รสช็อกโกแลต แล้วก็เอามาใส่ข้าวโอ๊ตใส่เมล็ดเชีย คนๆรวมกันแช่นะแช่ข้ามคืนนะคะ ตอนเช้าก็เอามาแต่งกินกับผลไม้มีเสาวรสและผลไม้ตามชอบ อันนี้มีเสาวรสบลูเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็มีมะม่วงสุกค่ะ อืมเท่านั้นเองง่ายๆเลยอ่ะพี่โพขอให้พี่โพลองชิมนิดนึง ให้พี่โพพี่โพบอกดีว่ารสชาติโอเคหรือเปล่า ไม่โอเคเดี๋ยวจะแต่งหวานเพิ่มให้จ้ะ อ่า คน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 รสชาติเป็นไงคะ คาราเมลตกพื้นไปหมดแล้วค่ะ ให้เขาคนให้สะใจอดูด ด้วยจรรยาบรรณของ introvert เราก็จะไม่เปิดเผยหน้าตานะคะ อ่า เป็นยังไงคะ รีวิวได้ค่ะ คนไม่เห็นหน้า
อร่อยดีครับ
เหรอ รสชาติเป็นไงพี่โพหวานพอไหมเอาหวานอีกนิดไหม
เอ่อ
รสชาติแบบเห็ดรวมกับนมช็อกโกแลตรวมกับกาแฟ
มันจะเหมือนมอคค่าครับแต่ว่าอาจจะจางๆนิดนึงไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเข้มข้นเดี๋ยวหนูสาดคาราเมลใส่ให้ทั้งขวดเลยค่ะ
มันจะจางในแบบเหมือนกาแฟมากกว่าที่จะเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อใช่ หนูใส่กาแฟลงไปถ้วยเบ้อเริ่มเลย
อืม อืม
ก็คือมีความเป็นกาแฟมากกว่าช็อกโกแลต
ทานหมดถ้วยนี้คงไม่ได้นอนไหมฮะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ถ้วยใหญ่มากดิใส่ถ้วย mason jar ขนาดใหญ่มากเอาละค่ะทุกคนก็ถ้าใครอยากลองปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะ หรือจะใส่ผงโกโก้เพิ่มด้วยก็ได้วันนี้ก็มีผงโกโก้อยู่แต่ว่าอันนี้คิดว่าเท่านี้แหละไม่เอาไม่เอาเข้มข้นมากไปเนาะเรากินที่บ้านนะไม่ต้องอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืม
โอเคค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะ สนุกสนุกขำๆกันเนาะก็พี่โพชอบกินกาแฟแต่ว่าเขาแพ้คาเฟอีนดิก็เลยแบบพยายามจะผสมให้มันแบบไม่หนักเกินไปเพราะถ้าพี่โพกินกาแฟเยอะมากไมเกรนขึ้นเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ไหมเนาะแล้วแต่คนนะคะดิไม่ค่อยแพ้พี่โพแพ้หนักกว่า โอเค แต่สูตรเนี้ยบางๆคน ที่กังวลเรื่องคาเฟอีนก็อาจจะกินได้แต่อย่ากินก่อนหลังบ่ายสองบ่ายสามเนาะเดี๋ยวมันจะระบายไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ